สถานที่พุทธองค์แสดงธรรมแก่ยสกุลบุตร หลังจากที่ยสกุลบุตรนั้นได้เกิดเป็นลูกเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่เช้าวันหนึ่งก็เกิดความเบื่อหน่าย จึงได้อุทานว่าที่นี้วุ่นวายที่นี้ขัดข้องเดินทางมาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่ที่พระเจดีย์นี้ ก็จึงได้ยินเข้าก็จึงได้ตรัสว่าที่นี้วุ่นวายที่นี้ไม่ขัดข้อง เธอจึงเข้ามาเถิดเราจะแสดงธรรมให้เธอฟัง ยะถะได้ถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้ามาฟังธรรม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงอนุพิกถา พูดถึงทานกถา ศีลกถา สัคคกถา เนคขมกถา อาทินกถา ก็คือพูดถึงทาน แล้วก็พูดถึงเรื่องศีล เรื่องสวรรค์ เรื่องโทษของกาม แล้วก็อานิสงส์ของการออกบวช ทำให้ยสะนั้นได้สำเร็จเป็นโสดาบัน หลังจากนั้นพ่อออกจินตามาเห็นรองเท้าลูกก็จำได้จึงเข้ามา แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จึงได้เนรมิตไม่ให้พ่อลูกเห็นกัน ก็จึงได้แสดงธรรมอนุพิกถา แล้วก็ปิดด้วยอริยสัจสี่ ทำให้พ่อของยสกุลบุตรนั้นได้สำเร็จโสดาบัน ฉะนั้นที่ตรงนี้จึงมีอุบาสกพูดถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ในสถานที่ตรงนี้ ส่วนยสกุลบุตรได้สำเร็จอรหันต์ทั้งที่เป็นฆราวาส ยังจึงจะได้ขอบวช ฉะนั้นที่ตรงนี้จึงเป็นสถานที่ฆราวาสได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นครั้งแรก แล้วก็พระองค์จึงได้บวชเอหิภิกขุปสัมปทา ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมเรากล่าวดีแล้ว แต่ก็จะตัดคำว่าเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เถิดนั้นออกไป เพราะท่านได้สำเร็จอรหันต์แล้ว เมื่อได้ตัดดังนั้นจึงมีบริขารบาทบริวารได้สวมด้วยบุญญฤทธิ์ ฉะนั้นการที่เราได้มาเห็นสถานที่ฆราวาสได้สำเร็จอรหันต์ แล้วก็อุบาสกพูดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็บริบูรณ์ที่ตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นมาเมื่อยสะได้บวชพ่อได้สำเร็จโสดาบันแล้วก็จึงได้นิมนต์พระพุทธเจ้าไปที่บ้าน ได้แสดงธรรมฉันอาหารเสร็จแล้วก็แสดงธรรมให้แก่มารดา มารดาก็ได้แสดงได้ถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ฉะนั้นบุคคลพูดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ครบบริบูรณ์ที่พาราณสี ฉะนั้นเมืองพาราณสีจึงเป็นเมืองแห่งความเป็นหนึ่ง เมืองปฐมเทศนาอริยสัจ เมืองอุบัติอริยสงฆ์ เมืองจำพรรษาพุทธองค์ เมืองปฐมวงศ์บาสก เมืองปฐมศกเสือแผ่พุทธศาสนา เมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมา เมืองปฐมธาราพุทธจันจร เมืองนครแห่งอารยธรรม นี้เป็น เมืองพาราณสี ซึ่งเป็นที่กำเนิดเกิดพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ แล้วก็มีอุบาสกพูดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ และการเป็นสถานที่ที่ทรงพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนา ที่บอกว่าจรตะภิกขเว พหุสนะหิตายะ พหุสนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอพ้นจากบ่วงแห่งมารแล้ว ขอให้ทุกท่านเดินทางไปแสดงธรรมแก่ชาวโลกโดยอรรถและพยัญชนะ จากนั้นพระองค์จึงได้เสด็จไปกลับไปที่พุทธคยาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ส่วนพระสาวก